สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดัง ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในชุมชนช่อง YouTube บุหลันบรรศรี โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า เขาจะขนทุกอย่างไปที่นาดงดอก ยกเว้นพ่อตา ฮ่าแต่ถ้าคิดให้ลึก ซึ่งกว่าแซะขำๆเหมือนจะบีบให้พ่อตาที่หมดประโยชน์แล้วกลับไปอยู่ที่เดิมเพราะตาชาญเริ่มอยู่ลำบากความสะดวกสบายไม่มี แถมยังโดน FC จำเลยสองผัวเมียตำหนิว่า มานั่งเฝ้าบ้านเฉยๆไม่รู้จักเก็บกวาดดูแลรอบบ้านจนตาชาญมาออกคลิปออกอาการน้อยใจ ยกเครื่องซักผ้า ราคาไม่กี่ตังไปวังเยี่ยม ทั้งที่หากต้องการใช้ ตัวเองน่าจะซื้อใหม่ได้ ของเก่าก็เอาไว้ให้พ่อที่ฝากให้เฝ้าบ้านได้ใช้ เหมือนบีบให้ตาชาญน้อยใจ ต้องกลับไปอยู่ที่เดิม หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า จัดไปจัดไปจัดหนักเลยครับป้า ทำเลยอยากทำอะไรก็ทำก็ตัวเราอะนะ รีบทำเถอะทำให้มากมายกว่านี้ ทุกอย่างที่เห็นจะได้ตอกย้ำให้ชัด ชัดเจนขึ้นอีกขอสนับสนุนให้จำเลยเผยธาตุแท้ตัวตนของจำเลยออกมาให้หมดครับ อีกไม่ช้าก็จะถอดแอร์หรือฝาบ้านชัวร์ 100% ไอ้พังคราวหน้ากลับมาเอาแอร์ชัวร์ขี้เหนียวอย่างนี้มันเอาทุกอย่างเพราะความจนมันน่ากลัว ไอ้นี่แกจะไม่เหลือให้พ่อตาของแกเลยหรือ พวกบาปกรรมแท้เนาะ คิดว่าครัวของมันมันคงไม่เอาไว้หรอกค่ะเพราะบ้านใหม่ของมันยังไม่มีครัว ตาไม่เป็นไรหรอกลูกหลานตาที่เขารักตามากมายบุพการีอยู่เหนือเกล้าพวกเขาอยู่แล้ว รอให้คนจิตใจต่ำชั่ว รอรับกรรมไป บ้านก็มีข้าวก็เต็มเล้าเงินผู้สูงวัยอีก ไม่ลำบากหรอกนะ นี่ถึงตอนนี้นึกถึงตอนที่ตา แกมาด่ายายถึงบ้านหน่อยนะ ว่าบักพลผิดอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ค่ะเครื่องครัวและแอร์และความสะดวกสบายต่างๆก็เอาไปหมด งกสุดๆเครื่องซักผ้าไม่กี่ตังค์ไม่สามารถซื้อได้ บทเรียนของสังคมไทยก่อนจะโอนช่วยใครควรถามประวัติกันให้ดีๆก่อน จำเลยเห็นแก่ตัวสุดๆค่ะป้า เงินและทรัพย์สินของตัวเองเขาจะหวงแต่ถ้าเงิน FC เขาถลุงเอาถลุงเอา เที่ยวนี้มาขนเครื่องซักผ้าเที่ยวหน้ามาขนแอร์เที่ยวต่อไปมาขนเอาฝาบ้านเอาที่สบายใจ ไม่ได้อิจฉานะพวกติ่ง ใจดำมากเลยพอหมดผลประโยชน์ ก็ไม่ต้องใช้ ให้สักมือหากินเองแก่แล้วกลับไปตายรัง จำเลยคงคิดแบบนี้มั้ง พวกมันไม่เคยเห็นตาชาญเป็นพ่อตาหรอกนะ ใจลึกๆของมันมันเกลียดแคดแค้นจะตายมันเคยอาศัยบ้านตาชาญอยู่ตอนที่มันโดนไล่ออกจากสมุทรปราการ เห็นหน้าจำเลยสองคนหรือคลิปเสียงจะไม่ดูและไม่ฟังเลยบอกตรงๆนะคุณบุหลันมันเป็นอะไรที่ อีเดียดจริงๆรับไม่ได้กับคนสองคนนี้ ดิฉันต้องขอโทษคุณบุหลันด้วยนะคะ ที่เขียนแสดงความรู้สึกในใจออกมา ชอบที่คุณบุหลันเขียนบทความอ่านแล้วเข้าใจได้ง่าย เข้าไปดูช่องปลอมคนมองข่าวนะคะ จำเลยมันต้องสยอง แอดมินคิดว่าเป็นตำรวจทำคดีค่ะ รู้ในสิ่งที่พวกเราไม่รู้เยอะเลยค่ะ แกมาขนเอาขี้ที่ส้วมบ้านนี้กลับไปด้วยนะ คงเสียดายแย่ สร้างบ้านสดิบดีก็ไม่ได้อยู่ไม่แตกต่างจากฝาบ้านไม่มี คนที่เหนื่อยตอนนี้ก็คงเป็นลุงเสือแม่สา เห็นนั่งซักผ้าให้ และตาก็ไปจริงๆเริ่มเข้าหาลูกหายายทีละนิดทีละนิด อวสานบ้านมันจะเป็นบ้านร้าง ขนาดที่กกอกยังไม่ใช่ที่มันเลย ถ้าเอาไปทีเดียวทั้งหลังมันก็เอาไปแล้ว ให้มันขนปูนที่ป้อมบ้านของมันไปด้วย ให้มันเหลือไม่มีฝาบ้านแบบเก่าจะดีกว่า วังคองเปมบวกวังบางขวางเครื่องซักผ้าไม่จำเป็นนะบักพัง ส่วนเกินไม่อยากได้ดันหน้าด้านตามมาใช่หรือไม่ เขาไม่เคยเอาใครรู้แล้วนี่ จริงเครื่องฝาบนไม่ให้พ่อใช้ล่ะ มันแกล้งไล่ทางอ้อม อีกไม่ช้าก็จะถอดแอร์หรือฝาบ้านกันชัวร์ 100% ตาไม่เป็นไรหรอกนะลูกหลานตาที่เขารักตามากมาย บุพการีอยู่เหนือก้าวพวกเขาอยู่แล้ว รอให้คนจิตใจต่ำช้า ชั่วช้า รอรับกรรมไป บ้านก็มีข้าวก็มีเต็มเล้าเงินผู้สูงวัยอีกไม่ลำบากหรอกนะ ต่อไปหรือฝาห้องน้ำไปด้วยสินะ เครื่องซักผ้า2 ถังแบบนี้รุ่นเก่าราคาไม่เกิน 5,000 ยังอุตส่าห์มาเอา เสียเวลาทำมาหากินและค่าน้ำมันรถเปล่าๆคงกลัวโดนยึดหมดแพ้คดี ถ้ายกบ้านไปได้มันเอาไปแล้วจะขนไปให้รกทำไมเมียยิ่งโคตรจะขี้เกียจซักผ้าจะตาย ใส่แล้วทิ้งเลยใช่ไหมคะเพราะมันขี้เกียจซักเห็นมันใส่เสื้อไม่ซ้ำกันเลยนี่ มันไม่ทิ้งค่ะมันใส่แล้วถอดกองกองรวมกันไว้แล้วบางทีก็ไปรื้อเอามาใส่ซ้ำเห็นนางเมียบอกว่าใส่รวมกันหมดพ่อแม่ลูก หรือกางเกงขาสั้นถ้าพ่อผัวอยู่ก็จะเก็บเอามาใส่ใส่เครื่องให้นางอ่อนพี่ผัวเคยถ่ายลงคลิปตอนที่มันสร้างบ้านเสื้อผ้ากองรวมกับเศษของสุมอยู่ข้างบ้าน ไอ้ตัวผัวยังไปหยิบเอากางเกงมาใส่เลยค่ะ เรายังคิดว่ามันไม่กลัวตะขาบหรือแมลงสาบอยู่ในกางเกงเหรอนั่น มันเคยขนเสื้อผ้ามาเผาแล้วครั้งเดียว ตอนที่ตำรวจเข้าไปค้นที่บ้านของมัน ตอนที่น้องเสียนะคะ หาดูได้ตามข่าวเก่าๆ เห็นวันๆนางเจนไม่ทำอะไรจริงๆแต่เคยดูตอนพ่อผัวซักผ้าให้ พี่สาวก็มาทำโน่นทำนี่ให้ แต่ตอนไม่มีฝาไม่มีหมาตัวไหนมองขอบคุณมากๆนะคะจริงอย่างที่หนูพูดเลย ไม่เห็นแปลกค่ะสันดอนของมันสองผัวเมียก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกที่มีคดีของอะไรที่ FC ส่งให้ไม่มีใครได้เด็กของมันหรอกค่ะ ถ้าขี้ที่มันขี้ออกมาแล้วมันเก็บได้ก็คงจะทำแล้วค่ะท่าน เครื่องซักผ้าแค่นี้ก็เอาไปได้ ดูดิ แล้วพ่อตาจะเอาอะไรซัก โอ้ยเนาะไหนบอกว่า รักพ่อ